ต่อกันที่นะคะปุ๋ยนาโนเทคโนโลยีนะคะเขามีการโชว์นวัตกรรมเกษตรนะคะซึ่งก็พร้อมที่จะจับมือกับภาคธุรกิจในการร่วมผลักดันในเรื่องนี้ค่ะ ดรคณิศรหอมเย็นประธานกรรมการบริษัทปุ๋ยนาโนเทคผู้ชนะสิบทิศกรุ๊ปจำกัดนำคณะผู้แทนจากสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่นะคะเดินทางไปเยี่ยมชมโรงงานผลิตปุ๋ยที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครค่ะโดยพีทางด้านดรกรีธาวีระนันทนาพันธ์ประธานที่ปรึกษาให้การต้อนรับพร้อมทั้งมีการบรรยายให้ความรู้ด้านนวัตกรรมการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ สำหรับปุ๋ยชนิดปั้นเม็ดที่คณะมาเยี่ยมชมในครั้งนี้นะคะก็จะผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติผสมผสานกับอินทรีย์วัตถุที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชในเพียงเม็ดเดียวนะคะนำเข้าจากประเทศจีนค่ะผ่านกระบวนการสกัดอย่างเข้มข้นและก็ตกผลึกเป็นเม็ดอินทรีย์สารคุณภาพสูงมีจุดเด่นก็คือเป็นปุ๋ยในรูปแบบของอะมิโนโปรตีนปราศจากส่วนผสมของสารเคมีเหมาะสำหรับการเกษตรและก็พืชทุกชนิดนะคะโดยโรงงานค่ะก็มีความพร้อมด้านเทคโนโลยีนะคะไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานการผลิตมาตรฐานการควบคุมคุณภาพมีห้องปฏิบัติการมีเครื่องมือที่พร้อมวิจัยเพื่อให้ปุ๋ยนั้นมีประสิทธิภาพที่สูงสุดพร้อมกันนี้นะคะได้มีการเปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายระดับจังหวัดและระดับอำเภอทั่วประเทศนะคะให้สิทธิ์เฉพาะหนึ่งจังหวัดต่อหนึ่งสิทธิ์เท่านั้นและก็หนึ่งอำเภอต่อหนึ่งสิทธิ์ด้วยเพื่อสร้างพันธมิตรทางธุรกิจให้เป็นคู่ค้ากับสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส นอกจากนี้นะคะทางคณะค่ะได้มีการเข้าเยี่ยมชมโรงงานสกัดสมุนไพรซึ่งเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมในระดับโลกที่มีความพร้อมในการรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรจากเกษตรกรนะคะที่เข้าร่วมโครงการและก็ใช้ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยตามข้อตกลงด้วยนะคะท่านไหนที่สนใจก็สามารถสอบถามได้ค่ะที่หมายเลข ศูนย์ หก สอง สี่ ศูนย์ เก้า เก้า แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า สาม เก้า เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ เดี๋ยวไปรับฟังเสียงของดรคณิศรหอมเย็นประธานกรรมการบริษัทปุ๋ยนาโนพร้อมกันค่ะ
อยากจะเห็นว่าปุ๋ยที่เรากำลังจะส่งเสริมไปให้กับเกษตรกรเนี่ยเป็นปุ๋ยที่ดีมีคุณภาพนะฮะอย่างยกตัวอย่างอย่างปุ๋ยอินทรีย์เคมีลิตรของเรานี่นะครับเป็นในรูปของอะมิโนโปรตีนนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะไม่มีเคมีส่วนผสมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรามีนโยบายที่จะส่งเสริมครัวไทยสู่โลก
คือเราอยากจะให้เกษตรกรนะครับ ได้ใช้ของที่ดีๆ เป็นอินทรีย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอกับเคมีมามามากมายทำให้ดินเสียนะครับ ตอนนี้เรามีความตั้งใจว่าเราจะใช้อินทรีย์เนี่ยให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุด